ก็
เอาบ่มีครับเพิ่นสิสู้ขวัญได้ครับหัวหน้า
สู้ควรเรื่องนี้อย่าง
เอาเขาสิแต่งการแต่งงานตัวเนาะลูกเต้าเขาสิเอาคู่กันได้เนี่ยลูกเต้าอยู่น้ำกันเนี่ยพอ
เอ้าพ่อคือบ่ฮู้สั่น
เอาบ่มีอันนั้นน่ะพอพามมาแล้วน่ะเนี่ยพอเดี๋ยวเนี่ย
เอ้า
โอ้ยเนาะ
โยโอ้เท้าออกมา
โอ้พ่อพามจังได๋
เขาสิเอากันแล้วได้พอจะบ่รู้เรียงน้ำเขาตี
หวัดดีพ่อใหญ่เอพ่อใหญ่เปีย
สวัสดีนะคะ
โอ้ยบ่ได้บอกกระโดดเมื่อเถ่าหลายเด้อพ่อ
เฮ้ยเจ้าช่วงไผเดี๋ยวเนี่ยพอ
พ่อเอพ่อเปีย
เท่าตี
เถ่า
คอยเด้
กะเถ่าคือกัน
โอ้ ยเนาะ
ปาดปูนนท์มานี่ดูปูนนท์
เอิ้นข่อยปูเลยบ่ดิ ว่าจักได้
มาจังไดถือขันมาหยังก่อนบัด้
โอ ยยังมาลูกสาวได้อยากได้ผัว
เอ้าลูกสาวอยากได้ผัว
ก็เลยพาเมียมานำจะได้เนี่ยมาได้มาขอผัวจะได้
เมียไผเดี๋ยวเนี่ยพอ
เอาคุณคุณหนาบ่
เมียไผ เมียไผอ่ะ
มาจากรัตนสินบ่ได้เนี่ย
ว้ายเป็นผู้ใดล่ะ
เอา
จะว่าเย็นเหรอ
มอแมนมอแมนนะคะเป็นผัว
<laughs> มาคือกับคือเนี่ย
เป็นเพื่อนสาวอันนี้ซื้อ
เอา
เออเพื่อนสาว
มึงเป็นเพื่อนสาวกันติ
แมนแมนนั่นมันหายไหนนี่หนุ่มตัวน้อยแล้ว
โอ้ยอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นไม่ใช่เอ็นอันนี้ไม่ใช่หยังเนี่ย
เออ มึงซื้อหยัง
อันนี้มันยังเมบ
ไม่โอ้ยเนาะ
โอ้สิมาสู่ขวัญ
เอ็น
มาสู่ขวัญ
อันนี้ตีหลานสาว
นี่ละหลานสาวนั่น
โอ้เสี่ยวผัว
เอาผัว
เสี่ยวผัว
คนที่ใดล่ะลูก
โอ้ยพอกระไดเนาะ
เฮ้ย
เอาพวกเอาเที่ยแรกเที่ยเดียวนี่แหละเนาะ
โอ้ตีโอ้
เอาเจ้าเดียว
ตี
โอ
เจ้าเดีย้ว
เจ้าได้ว่าเอาตี
ยพอกระได
อันโอ้ย มีเมียแล้วว่าเอาดอก
เมียมีเมียแล้วพอ
เออ
อันพอเส้นไปกินเขาอยู่ในเฮียนก่อนเด้อเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขากำลังสิมา
มีมีหลับงัวปะ
หลับว่ากับมี
ตีเอาพ่อถ่ายกินลับงัวเด้ตีเอา
แม่สุภาพเอามาหลายอยู่ ไปไปโอ้ย
อันพอพอพ่อพ่อกันโดนสวัสดีอยากหาเทียเด้อ
เจริญพรเจริญพร
เอาเจ้าบ่รู้อีหยังอีติพอได้เนี่ยพอ
บ่มีหยังบ่รู้อีหยังดอกนี่
คันสิแต่งการแต่งงานเนี่ยคันบ่โฮนี่ขบวนคันหมากกันบ่มาเด้เนาะเนี่ย
เอ้า
เจ้าบ่รู้ติ
เว้าแตะเว้าก็เรื่องตัวหลาเฒ่ายังว่ายากหลายตั้งแต่มีลูกสาวผู้เดียว
เอาอันนี้ตาโจมให้ลูกให้ตาที่มาข่อยมาตั้งไหน
เขาบอกว่า ว่าได้รับความมีแห้ง
แต่ตอนเราอยากให้ข่อยมาทัน
เป็นหยัง
ผมพ่อผมแม่มาเอาวะทันแม่มามาเอาสิขาตัวตายจะจำมาได้ตี
โอ
ตอน้จะรอดทีหอยนึกอองเสียงนั่นน่ะ
ย โอ้ ยเนาะ
เจ้าอย่าเว้าคักหลายเฒ่า
เอาพ่อแม่
มันเป็นหยังก็ล่ะ
ตั้งแต่เขียวนั่นแล้ว
โอ้ย พอเอาจังสี่ซะข่อยว่า
เอาจักได้
ขันโฮนี่ขันหมากจังสีมาเด้
โหขันหมากดังสิมา
แมนเพิ่นต้องได้ยินเสียงโฮก่อนเขาเจ้าสิเคลื่อนมา
แหมมึงดิเฒ่าเจ้าโหเป็นอยู่บ้าบัดเนี่ย
เจ้าโฮเป็นบ่
ข่อยมีแต่อีคือ
โอ้ยยายเมียบโฮบ่ได้อยากอยากฟังเสียงโฮเสียงนี่ในเปียงโฮเสียงนี่แม่ลองดูยายยายฮะฮะได้อะ
บ่ได้หรอกข่อยเป็นแต่อีคืออีคือ
โอ้ ยมันมาออกแล้วทีนะเนี่ยมันค่าลิ้นหรือค่าอย่างหน่อยเนี่ยยายเมียบเอาไปดู
ข่อยอันนั้นรู้ไหม
อีกแค่ดู
เออ บ่ได้หรอกลูกมาให้พ่อกูซะ
มันมันว่าอะไรเตี่ย
แม่ไปบ่ได้ดอกให้พ่อกูนั่นน่ะ
บ่มอมเจ้าดอกพอเจ้านั่นละเออเจ้านั่นละพอเอาเอาโฮเจ้าบ่ ยดากไม่ได้เนี่ยมักดากเตียนหน่อยคือจังใดโอ้
เท่าแล้ว
อันมากจะเอาสัตว์ว่า
ยเนาะ
เท่าแล้วก็เริ่มหนาเริ่มหลัง
บ่ให้เป็นดากนั่นดากไม่นี่แหม่
เท่าแล้วเริ่มหนาเริ่มหลัง
เอาเอาลองโฮเบิ่งพอห้าขันหมากกันมา
เบาหวานที่บ่ขืนบ่
ไปสิยุเป็นหมูเขาจะเอิ้นรถโรงพยาบาลให้ เอาหนึ่งสองสาม
ฮะ
โอ้ยโหมันเป็นฮะเด้อเนี่ย
เอาติโฮติ
เออ
ตั้งสติกัน
เออเออ
โฮ
โอ้ยมาบาดีซะเนาะ
โอ้ยเนาะ บ่เราซื้อบ่ซื้อจักหน่อยก่อนเถาจักหน่อยก่อน
ไม่ยังล่ะกินน้ำเตะ
น้ำทิพย์
น้ำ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 
น้ำทิพย์โอ้ห่วยน้ำทิพย์ไปไหนมาขึ้นขวดน้ำไม่ยังอังกอร์เท่านั้นเนี่ย เออ เอ้ยเนาะ
มา
เอาอยากยากกันนะ
โฮ
มาแล้วพอมาแล้ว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 
ขันหมากไม่อีหลีเท่าขันหมากไม่อีหลี
มาแล้วเอาอีกเอาอีก
เอาอีกสิ
อีกสองเทียได้สองแสน
ถ้ามันมาไกล
โอ้โห
อีกเทียหนึ่งได้แสนหนึ่ง
จากเท้าเท้าเท้าอีจากโบกเนี่ยฮะเดี๋ยวสามแสน้
โอ ยเนาะ มีน้ำลายเทียนนะ เออ เสียงอ่าไหม
โห
โอ้ยกูเมื่อยน้ำเผา มาแล้วมาแล้วขอโทษ อีหลามาพี่แล้ว
ขันหมากมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจะเต้นคักไรออกมาแล้วคนน่ะ
เบิ้งลูกสาวไว้ไม่เท่านี้
เค็มเค็มเนี่ย โอ้ย ว้าวโอ้ยผู้เจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ยมวนให้ สมซาสมลือ
ฟอนดีแท้วะ
เอา
บึดจำบึดเอาบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด
มาเด้มาเด้
สวัสดีล่ะสวัสดี
เคยลูกเคย
ๆเฮ้ยบ่
เฮ้ย แม่มึงแม่เอา แม่เจ้าภาพแม่เจ้าภาพ แม่เจ้าภาพโอ้ย โอ้ยเอาเอาขบวนนั่งก่อนได้อละนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ย
โอ้
มามวนมาซื้อ
ใหญ่โตมโหฬารอีหลีกระบวนขันหมากสมซาสมลือขันหมากเงินราคาสามล้าน
ให้ถามเขาจากบาทเนี่ยโอ้ย คำหมากมาจะทั้งใดก็ว่าเนี่ย
ใส่ละแม่เจ้าเบ้าอ่ะ
มาทางไก่อยู่
มาไก่ซ้ำได
พวกทางสารคามทาง
้
ว้ายโอ้ยทั่วโอ้ยทั่วที่เรา
ว้าย มาสารคาม
พอบ่แม่นดอก
คอยกระยันโควิดเนาะ
มันเว่าผิดซื้อเอาจังสี่ซะได้เวลาอันเป็นสิริมงคลแล้วสู่ขวัญบายสีให้เขาให้มันแล้วซะ
สู่ขวัญติ
เอออีหลาเอาบายสี
เท้าเท้า
เอาเอา
ซื้อก่อน
เท้า
ยืนให้สงบนิ่งเอาอย่างอีก
เท้า แต่มาคือเป็นตาสีขึ้นเจ้าจะเป็นนุ่ม
โอ้ยมึงก็ได้เนาะแม่เนี่ยเนาะ เอาพอพอเอา เอามาพี่มาพี่ตรงกลางกลางกลางเขาอยากมาจังน้อยเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเออ เออ
แม่ใหญ่มันสิเป็นผู้ใดล่ะเดี๋ยวนี้ข่อยเบิ่ง
โอ
เอาเอาพอ้
นี่บ่เจ้าเบ้าว่ะโอ้ เป็นแต่สีคือเมียกูวายเหลียเนาะ
เอ้ ยเจ้าเป็นพามแต่เนี่ยพระแย่นี่ไหม
กูสังเกตการ
โอ้ย
เอา
สู้ขวัญสู้ขวัญ
เอาเอา ตั้งจิตตั้งใจและนึกถึงคุณงามความดีของอีพ่ออีแม่เพิ่นเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยเอายกขาหนาขึ้น
โอ้ ย สองแขน
เอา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 มือกายกันลูกเอามือกายกันเออพอนมมือขึ้น
เออพนมมือแม่ เออเอามือกันกันไอ้หลักกันกันเออ เบาหวานขึ้นดีพอ
เราเป็นหมอทำคือเป็นหมอผีมันเป็นเจ้าทีเป็นหมอสูตรหรือเป็นหมอผีมาสันแห่
เอาเหล้าให้กูกินแน่
โอ้ย
มาสันดีขึ้นมาขนมโป่งแท้
ขอเรียกว่ามันอิ่มเขาแม่ภาพสนอคือสั้น
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาปูปูมนเด้อมนเด้อเอา
ตั้งจิตเด้อโลกเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สามารถแท้ติปุ้งวันเนี่ย
ตรงตรง
โอ้ย โอ้เตี๋ยโอ้ยเนาะโอ้ยฟังบ่คัก
สัมมา โอ้ย
จะไปเสียไปทัวร์เรือตั้งงวดที่แล้วกับท่านใจ
เอาแต่ผัวบ่เคยเอาเมียบ่เข้าใจเลย
โอ้ มาซักผ้ามเถอะเนาะเนาะ
ว่าสีสีเมื่อนี้เป็นมือสันวันดีโจกอันนี้แม่นโจกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้ว
โอ้ ย ขันพญาเอะได้เนี่ยเราหาตักน้ำบางเลี้ยงบ่เห็นอยู่เนี่ยนะ
เอามึงก็
ขันพญาเอะ
มึงก็ไปเอาขัน
ข่อยเป็นผู้ไปเอามาแล้วก็มาถามข่อยแน่เนาะ
โอ้ย เออ
คือบ่บอกกูแน่เอาไม่สั่น
โอ้ย ปลาไหม
มาหดน้ำต้นไม้อยู่ข่อยเข่าหลังบ้านแล้วฝุ่น
โจกอันนี้แม่นโจกไม่จันขันอันนี้แม่นขันพ่อใหญ่เอ
เออ
ตกแต่งแล้วว่ามาดื้อกวนเอ้
มาเด้อขวัญเอ้
ยไปเขาหอกินเขาเลย
ย ไปเฮาไปไป
ไปไปไป
ส่งมาครับส่งให้กับแฟนๆครับกับงานโชว์นี้บนเวทีของระเบียบวาทะศิลป์ Live show online มอบหน้าที่กับนางเอกสาวเสียงดี นี่คือน้องบีบุษกร ถ่ายทอดผลงานเพลงนี้ครับ
สีมือนี้เป็นมือดีมือเศรษฐีอมุตตโสไก่ผูกอกตื่นข้าวสารแม่ม่านตื่นหมดสมข้าวต้มตื่นเจ้าหัวดอกบัวตื่นพระเจ้า มาเท่าตื่นลิงโทน ให้เจ้าเป็นคู่ครองอยู่ดอกเถิงเมืองแมนอย่าได้เจ็บปวดแสนโศกาดอกคือน้องให้อายเป็นคู่ส่วนให้เขาเป็นคนเกี่ยวอย่าได้ง้อเลี้ยวหลังมาเบิ่งน้อง มาเยอะ ขวัญเอ้ยโอ้ยน้องมันทุกข์มันยากบ่สมกับอายกาดำผู้ให้มันบ่สมหงบ่ได้เข้าผ้าขวัญดังใจประสงค์ป้อนไทยหน่วยดอกน้ำอายมือของน้องมีไว้ลกกาเกี่ยวเขาบอกคือมือของเขามีไว้กอดพี่ชายมันก็คงบ่มีความหมายสุดท้ายน้องก็เป็นคนโง่ ให้เจ้าเป็นคู่ครองอยู่ดอกถึงเมืองแมนอย่าได้เจ็บปวดแสนโศกาดอกคือน้องให้ไอายเป็นคู่ส่วนให้เขาเป็นคนเกี่ยวอย่าได้ง้อเลี้ยวหลังมาเบิ่งน้อง มาเยอะขวัญเอ้ย ให้อายเป็นคู่ครองอยู่ดอกผีปาซาให้เจ้าเป็นผีบ้ามีแต่แนวปวงยางไปใส่มาใส่มีแต่คนทวงอย่าได้มีความสุขคือจังนอ สาธุ สาธุ สาธุตายแน่แม่ โอ้ ทุกข์มันยากบ่สมกับอายกาดำผู้หายมันบ่สมหง บ่ได้เข้าผ้าขวัญดังใจประสงค์ ตอนไทยหน่วยดอกน้ำไม้มือของน้องมีไว้ลงกาเกี่ยวเขาบอกคือมือของเขามีไว้กอดพี่ชายมันก็คงบ่มีความหมายสุดท้ายน้องกันเอง มาเยอะขวัญเยอะ